ช่วงขณะที่เราเดินนะคะเราเดินทางไปตามความฝันตามเป้าหมายที่เราเซตไว้ว่ามันจะไปถึงเมื่อไหร่เราเดินด้วยความ ทำตัวถูกปฏิบัติถูกนะคะเดินอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจแต่นะคะมีหลายคนนะคะสงสัยตัวเองว่าตกลงที่ฉันเดินมาเนี่ยมันถูก หรือไม่ถูกนะคะที่ฉันเดินมาเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่นะคะวิธีสังเกตนะคะวิธีสังเกตเวที่เราเดินนะคะว่ามันถูกหรือไม่ถูกสังเกตได้ง่ายๆอะไรก็ตามที่เราลงมือทำเราเซตเป้าหมายแล้วแล้วเราวางแล้วว่าเราจะเดินยังไงทำอะไรบ้างนะคะถ้าเราทำไปในทุกวันทุกขณะจิตมีคนมาพูดอะไรหรือเราเห็นอะไรหรือเราเจออะไรแล้วนะคะถ้าเรารู้สึก ภูมิใจได้พอใจได้ยิ้มได้และมีความสุขได้กับทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเรานะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราพึงพอใจกับทุกอย่างมีความสุขกับทุกอย่างยิ้มได้กับทุกอย่างแปลว่าเราอยู่ในโฟลว์เรามาถูกทางนะคะเราเดินทางมาถูกแล้วนะคะแต่นะคะในทางกลับกันถ้าเราทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกอึดอัดจังเลยมันจะทันไหมทำแบบนี้จะถูกไหมทำแบบนี้จะใช่ไหมอู้ตายแล้วไอ้นู่นก็ยังไม่ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ทำนะคะอันนี้ก็ตามไม่ทันอันนี้ก็ยังไม่เสร็จ ไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ไลฟ์วิดีโอก็ยังไม่ได้ทำเพจก็เปิดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะ ถ้าเรามีอะไรก็ตามที่รู้สึกมันอึดอัด รู้สึกมันเหนื่อยรู้สึกมัน กังวลภาวะพะวงเห็นอะไรก็รู้สึกเหนื่อยหนัก ไม่พอใจ รู้สึกว่าไม่อยากทำอยากจะหยุดทำอยากจะพักอยากจะ คืออะไรก็ตามที่เราทำแล้วรู้สึกหนักอ่ะที่รู้สึกว่า ต้องทนมันต้อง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 แปลว่ามันผิดทาง แปลว่าเรา ไปไม่ถูก ทิศทางของมันนะคะดังนั้นแล้วให้สังเกตตัวเองง่ายๆถ้าเราทำอะไรด้วยความที่โปร่งโล่งสบายมีความสุขยิ้มได้กับทุกอย่างทุกผู้คนทุกสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วเรา มีความสุขยิ้มได้นะคะแปลว่านั่นถูกแล้วนะคะใช้หัวใจของเราเป็นตัวตัดสินแต่ถ้าเกิดเราทำไปด้วยความที่กังวลภาวะพะวงภวังค์อึดอัด ต้องวิ่งตามเวลาต้องวิ่งตามทุกสิ่งอย่างมันรู้สึกมันหนักมันเหนื่อยไปหมดเลยแปลว่า ไม่ถูกทางเราต้องหยุด แล้วตั้งสติ นะคะแล้วคิดใหม่อีกครั้งอยู่กับตัวเองอีกครั้งว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเลี้ยวผิดทางหรือเปล่าเราหลงทางหรือเปล่า นะคะ ใช้ วิธีการสังเกตความรู้สึกความคิดแล้วก็อารมณ์ของเราเป็นหลักนะคะ ถ้าสุขสนุก เบิกบานนะคะ รู้สึกว่า สนุกจังเลยที่ทำมีความสุขได้อยู่กับมันได้นานๆตลอดเวลานั่นแปลว่าถูกแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเอากลับไปคิด เอากลับไปสังเกตตัวเองนะคะว่าตกลงเนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวถามใครหรอกว่าที่ฉันทำนี่ถูกหรือเปล่า ที่ฉันทำนี่ผิดไหมฉันหลงทางหรือเปล่านะคะ สังเกตใจตัวเองเป็นสำคัญนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้ที่เราทำนั่นแหละ ถูกหรือไม่ถูกนะคะ ไปแล้ว